สวัสดีครับ ผมชื่อเบสนะครับ ชื่อจริงมีชื่อว่านายวัชรพล บุญประคมนะครับ อยู่ชั้นปีที่1นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับรายวิชาทักษะดนตรีตะวันตก1นะครับ sec 7นะครับ เราไปเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับ เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร รายละเอียดที่เรียนไปได้อะไรจาก การเรียนบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับผม เนื้อหาที่เรียนเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการตี snare หรือเรื่องของ drum rudiment นะครับ ไม่ว่าจะเป็น single stroke double stroke paradiddle paradiddle diddle นะครับ หรือจะเป็น double paradiddle นะครับ แล้วก็ เป็น flam นะครับ แล้วก็เรื่องของความหนักเบานะฮะ หรือพวก accent นะครับผม ได้อะไรจากการเรียนบ้างนะครับผมก็ได้รู้วิธีการใช้ข้อมือที่ถูกต้องนะครับ เวลาจับไม้นะฮะ การ rebound ข้อมือนะครับผม ได้ความรู้ใหม่ๆจาก ใหม่ๆเพิ่มเติมจากที่เรายังไม่ได้รู้เกี่ยวกับการตีกลองนะครับผม แล้วก็ได้เทคนิคเพิ่มขึ้นมาใหม่นะฮะ เพื่อนำไปปรับใช้ในการเล่นกลองต่อไปครับผม ครับเราไปดูคำถามที่2กันเลยครับ มีวิธีการฝึกซ้อมอย่างไร การวางแผนเวลาการซ้อม ปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาครับผม ในการฝึกซ้อมของผมนะครับ ส่วนมากจะมาจากเวลาว่างที่ ผมไม่มีเรียนนะครับ ในช่วงนั้นผมจะนำแบบฝึกหัดมาซ้อมนะครับ มาตีเล่นๆนะฮะ เหมือนเป็นการซ้อมไปด้วยแหละครับ แต่ก็เป็นการตีเล่นๆมากกว่า ตีฝึกตีไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราซึมซับไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนการวางแผนเวลานะครับ เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ฟิกเวลาเท่าไหร่นะครับ ว่าเสาร์อาทิตย์ผมจะต้องซ้อม วันเสาร์ซ้อมบ่ายถึงบ่ายสามหรือจะเป็นวันอาทิตย์ซ้อมประมาณ4 โมงถึง5 โมงเนี่ยผมไม่ได้ fix นะครับผมเพราะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยผมว่าผมอยู่บ้านในที่นี้ก็มีงานที่บ้านบ้าง หรืออาจจะ ทำงานอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของปัญหานะครับที่พบได้บ่อยนั่นก็คืองานแต่ละวิชาอื่นๆที่ผมได้เรียนเนี่ยเป็นงานเป็นชิ้นงานนะครับ คือ มันมีงานแทรกเข้ามาเรื่อยๆนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะซ้อมมากเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามจัดหาเวลาที่มันไม่ดึกมาก แล้วก็หาเวลาที่เหมาะ กับตัวเองว่างๆเลยนะครับ ก็วิธีการแก้ไขปัญหานี้นะครับก็คือผมจะ รีบทำงานวิชานั้นให้มันเสร็จเร็วๆนะถึงจะได้มีเวลาในการซ้อมนะครับ คำถามต่อไปนะครับ มีวิธีการนำไปต่อยอดอย่างไรกับการเล่นหรือสอนดนตรีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดกับการเล่นก่อนนะครับผมจะนำแบบฝึกหัดที่ได้เนี่ยซ้อม แล้วก็เอามาปรับใช้กับการเล่นเพลงต่างๆนะครับ หรือว่าจะเอามาปรับใช้กับจังหวะเพลง หรือท่อนส่งต่างๆในเพลงนะครับ แล้วก็ทำการฝึกเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเล่นดนตรี ไม่ว่าจะไปเล่นในร้านอาหารนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นในงานต่างๆที่ผมได้ไปออกงานนะครับ หรือผมรับงานนะครับ <laughs> นั่นนะครับ ส่วนกับการสอนนะครับ ผมก็จะนำแบบฝึกหัดที่ได้เรียนไปเนี่ย ไปสอนน้องๆต่อนะครับ หรือว่าอาจจะสอนเพื่อนๆพี่ๆที่เขาสนใจนะครับ หรือ ผมก็จะมีการปรับเทคนิคบางอย่างนะฮะ เพื่อทำให้คนที่เรียนกับผมเนี่ย เริ่มตีได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ อาจจะแบบ จากวันนี้อาทิตย์นี้เริ่มตีจาก single stroke ได้อาทิตย์ต่อไปเปลี่ยนเป็น double stroke ได้อะไรประมาณนี้นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือ มีความคิดอย่างไรกับการเรียนนะครับ ในเรื่องแรกนะครับผม เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สำหรับคนที่มีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนไปจนถึงระดับพอมีนะครับ ก็การเรียนออนไลน์เนี่ยจะช่วยในการ save ค่าใช้จ่ายอยู่นิดนึงนะฮะ เรื่องอาจจะเป็นเรื่องค่าหอบ้าง ค่าเทอมบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าการที่เรากลับมาเรียนที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้ไปเรียนในมอเนาะ เราก็ไม่ได้เช่าหออยู่แล้วก็เรียนที่บ้านนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าค่าอุปกรณ์ในการเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คืออย่างเช่นวิชานี้เลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยวิชานี้มันควรได้เรียนตัวต่อตัวนะฮะ เพราะว่าเวลาที่เราฟังอาจารย์ ตีกลองเนี่ย เราจะต้องฟังเรื่องของจังหวะหรือเรื่องของทำนองหรือ ความหนักเบานะครับผม มันจะต้องใช้ทักษะในการฟังด้วยนะครับผม การเรียนออนไลน์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นในเว็บหรือใน Google Meet เงี้ยครับ บางครั้งเสียงมันเข้าตัวไมค์เนี่ย เสียงมันจะแบบ มีกระอุกกระอักบ้าง หรือจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยเงี้ย ทำให้เราแบบ ฟังอยู่ขาดตอนเงี้ย นั่นแหละครับ นี่ก็คือการเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับ เป็นเรื่องของบรรยากาศแล้วก็บทเรียนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมไม่ค่อยติมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ชอบอยู่แล้ว บรรยากาศในการเรียนอาจจะดูแบบ เงียบๆหน่อย เพราะว่ามันมีคนน้อยนะครับ แต่ก็เป็นการเรียนที่ ผมว่าน่าจะสบายนะครับ ก็คือมีเรียนกันแค่3คนนะครับ อาจจะกดดันนิดๆนะครับ เวลาอาจารย์จี้จุดถามตัวนะครับ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นความ สุขและก็สนุกอย่างหนึ่งนะฮะที่ได้เรียนกับเพื่อนแบบกลุ่มเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะก็คืออาจารย์เป็นคนใจดีมากนะครับผม ครับ ก็ ทั้งหมดนะครับ ผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับปัญหาทั้งหมดที่อาจารย์ได้ให้ผมมานะฮะ ก็ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ